เพลงชนม์ทิดาฉลองวันเกิดพ่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์เผยโมเมนต์อบอุ่น ยังคงมีภาพสุดอบอุ่นและน่ารักให้เห็นกันเสมอสำหรับคู่ของอดีตสามีภรรยาอย่างนักร้องรุ่นใหญ่ ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย กับอดีตสามีเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม ที่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่น่ารักของลูกสาวเพลงชนม์ทิดาไปด้วยกัน โดยเฉพาะวันพิเศษอย่างโมเมนต์ล่าสุดที่เพลงชนม์ทิดาได้โพสต์ลงอินสตาแกรมกับภาพครอบครัวสุดอบอุ่นพ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตารวมตัวกันเป่าเค้กฉลองวันเกิดให้พ่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์โดยลูกสาวอย่างเพลงชนม์ทิดาได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า Happy birthday to the man of my life จังหวะหลังตัดเค้กมันได้แกล้ง daddy ซะเลย แต่สุดท้ายโดนเอาคืน แล้วก็มีช็อตน่ารักน่ารักที่ลูกสาวแกล้งพ่อ เอาเค้กป้ายจมูกคุณพ่อ แต่งานนี้เจอพ่อแกล้งกลับ หอมแก้มลูกสาวรัวๆไปเลย ถึงว่าจะเลอะแต่พ่อลูกก็หัวเราะมีความสุขกันใหญ่ เรียกได้ว่าครอบครัวนี้อบอุ่นน่ารักจริง ๆ เลยค่ะ